สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ Kimi Fukuyume เช่นเคยนะคะ กับ อี พี สิบหก KimiThai ซื้อของ Shopping นะคะ วันนี้ก็วันที่ สามสิบ เช่นเคยนะคะ ทุกวันที่ สามสิบ จะเป็น KimiThai นะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าวันที่ ยี่สิบ ของคิมิแจ๊บอะที่เราเลื่อนมาค่ะ เราก็จะเอามารวมๆกันเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วไม่มีเวลาจริงๆเฮ้ยอ่ะวันที่ ยี่สิบ ไม่มีเวลาที่จะทำคิมิแจ๊บได้เลยเพราะมันเยอะมาก โอเค ทุกคนก็เราก็มาเรียน KimiThai กันนะคะ มีนิดนึงนะคะ Learn Thai for Interfans คำศัพท์ภาษาไทยสำหรับคนต่างชาติ จากหนังสือ Learn Thai Quick Guide for Beginner by KimiThai หรือ Kimi Fukuyume ซื้อของ Shopping I want to have แปลว่าฉันอยากได้อันนั้นอันนี้นะคะ นี่คือต้นเรื่องประโยค I want to have อยากได้ อยากได้ Do you have คุณมีจุดจุดจุดไหม คุณมีสินค้าไหม คุณมีสินค้าไหม Yes I do มีสินค้า มี No I don't ไม่มี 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 Where Where do you they sell ขายที่ไหน สินค้านี้ขายที่ไหน จบนะคะ นี่คือประโยคคำถามเท่านั้นนะคะ อี พี หน้าก็จะเป็น ชื่อเสื้อผ้านะคะ ว่าก็เอาไปเอาสัปดาห์นี้เอาของ อี พี นี้ไปใส่กับ อี พี หน้าก็จะได้เป็นประโยคที่สมบูรณ์แบบนะคะ โอเคค่ะ จบสวัสดีค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ทุกวันที่ สามสิบเช่นเคยนะคะ บ๊ายบาย